กันนะคะ เรื่องมันก็ต้องร้อนไปถึงผู้ปกครองพอผู้ปกครองเขาก็นัดมาเจรจาไกล่เกลี่ยเรียกมาคุยอีกฝ่ายตบหัวลูกชายอย่างแรงกลายเป็นว่าลูกเจ็บพ่อแม่ก็เจ็บด้วยแล้วมันยังไม่จบอะคุณผู้ชมแล้วก็วุฒิภาวะของผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ไปทำร้ายเด็กซ้ำอีกทำไมมันก็มีคำถามแบบนี้ตั้งขึ้นมาลูกเนี่ยวัย15
ครับ
ปีนะคะก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งคือพ่อแม่เนี่ยนะคะเขาก็ไปร้องเรียนค่ะบอกว่าลูกเนี่ยถูกผู้ปกครองของคู่กรณีต่อยแล้วก็ตบหัวอย่างแรงต่อหน้าครูแล้วก็ต่อหน้าฝ่ายปกครอง
ครับ
แม่ของเด็กที่ถูกตบคุณเมธยาเล่าให้ฟังบอกว่าเธอรับสายจากเพื่อนของลูกชายบอกว่าลูกเนี่ยถูกทำร้ายออกจากโรงเรียนไม่ได้คู่กรณีมาดักรอกันอยู่เต็มไปหมดลูกชายมีเรื่องทะเลาะกับเพื่อนที่โรงเรียนนะคะพอครูมาเห็นก็เข้าห้องปกครองก็เรียกคู่กรณีอีกฝั่งหนึ่งมากลายเป็นว่าถูกตบหัวค่ะ
ตอนนี้มึนตลอด
คือว่าเด็กอะทะเลาะกันในโรงเรียนค่ะ และคราวนี้ครูเขาก็เลยเอาเด็กมาห้องปกครอง แล้วจับเด็กอะแยกกัน แล้วคราวนี้ผู้ปกครองทางนู้นมาถึงก็ทำร้ายร่างกายลูกหนูในห้องปกครอง ตบเข้าที่หัวลูกหนูอะค่ะ เขาก็ข่มขู่ลูกหนูว่าเดี๋ยวพ่อกับแม่มึงอะเจอกูคือเพื่อนของลูกหนูอะเป็นคนโทรบอกหนูเองว่าให้รีบไปโรงเรียนเลย ลูกอะโดนเหมือนกับว่าโดนทำร้ายร่างกายออกจากโรงเรียนไม่ได้ เพราะพวกเขาว่ารออยู่หน้าโรงเรียนเยอะ
แล้วเราไปเห็นสภาพลูกตอนนั้นเป็นไงมั้ง
ร้องไห้ค่ะ แล้วเขาปวดหัวมาก เขาบอกเขาปวดหัวเขาบอกว่ามาถึงก็ตีเขาที่หัวเลย แล้วครั้งแรกอะจะเตะซ้ำด้วย แต่จังหวะว่าลูกหนูอะ
คุยกับน้องไกด์นะคะน้องอายุ15 ปีที่ถูกตบหัวเนี่ยค่ะก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมกับเพื่อนคู่กรณีเนี่ยมีปัญหากันมาก่อนวันเกิดเหตุหลังเลิกเรียนก็มาดักรอล่างตึกทำทีเหมือนจะต่อยกันพอต่อยเข้าไปครูเขาก็เรียกเข้าห้องปกครองก็เป็นไปตามระเบียบนะตอนนั้นคู่กรณีโทรไปฟ้องพ่อแม่ค่ะพ่อแม่ก็มาถึงตบหัวเขาจนหน้าสั่นไปหมด นะและทำต่อหน้าครูด้วยเด็กที่ถูกตบยังบอกอีกโชคดีตอนนั้นมีครูอยู่ถ้าไม่อย่างนั้นอาจจะรุนแรงกว่านี้ก็ได้น้องก็ชี้ให้หัวค่ะโดนตบตรงนั้นตรงนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะมีโอกาสคุยกับผอ.โรงเรียนบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นและเบื้องต้นเนี่ยก็สอบสวนผู้ปกครองว่าทำไมถึงทำแบบนี้เรื่องมันแทนที่จะจบกลายเป็นว่าไม่จบเพราะผู้ปกครองเนี่ยมาทำร้ายเด็กเสียเองฟังหน่อยผอ.โรงเรียนค่ะ
จริงๆแล้วทางโรงเรียนไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับทางโรงเรียนมีมาตรการนะครับการกวดขันบุคคลภายนอกเข้าโรงเรียนอย่างเข้มงวดอยู่แล้วนะครับซึ่งวันที่เกิดเหตุเมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่าช่วงระหว่างชุลมุนนะครับเด็กกำลังปล่อยกลับบ้านนะครับผู้ปกครองก็สวนเข้ามาจริงๆเป็นการกระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องส่วนตัวเล็กๆน้อยๆนะครับจริงๆแล้วสามารถที่จะตกลงกันได้นะครับทางเรียนก็ เด็กที่โดนถูกทำร้ายก็วิ่งไปหาคุณครูที่ห้องกิจการนักเรียนก็เพื่อ
ค่ะทางผอ.โรงเรียนก็บอกว่าเหตุการณ์นี้ดำเนินการตามกฎระเบียบส่วนข้อกฎหมายว่าผู้ปกครองก็จะไปฟ้องอะไรกันเองก็เป็นสิทธิ์นะคะ